สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊กิ่ง Channel นะคะ ซึ่งเนื่องจากวันนี้ตอนที่เจได้เข้าเกมมาใช่ไหมคะทุกคน เจก็ได้สังเกตว่าในเกมซากุระมันมีการอัปเดตใหม่ๆด้วย เดี๋ยวเราก็จะมารีวิวชุดตัวละครผู้หญิงเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันเลย เดี๋ยวขอเลื่อนก่อนนะ ชุดก็คือยูนิฟอร์ม B นะคะ เดี๋ยวกดเข้าไปเลยเทแดนยูนิฟอร์ม B หรือชุดนักเรียน B นั่นแหละค่ะ ดูสิคะทุกคน เหมือนพวกแบบชุดนักเรียนของเด็กอังกฤษเลยค่ะ โอ้โห ดูสิ แต่ดูไปดูมาก็เหมือนชุดที่เขาเอาไปเลี้ยงแกะเลยแฮะ ไม่ใช่และ เดี๋ยวเรามาดูชุดต่อไปกันเลยค่ะ ชุดต่อไปของเราก็คือยูนิฟอร์ม C นะคะ นี่ มันก็อารมณ์คล้ายๆกับยูนิฟอร์ม B เลยค่ะ แต่แค่มันมีตรงสีน้ำเงินเข้ามา หรือคล้ายๆเอ่อผ้ากันเปื้อนนั่นแหละค่ะ เสร็จแล้วก็หมวกเราก็เปลี่ยนสีเป็นสีน้ำเงินด้วย เดี๋ยวมาดูการอัปเดตต่อไปเลยนะคะ ก็คือทรงผม ทรงผมสามสิบแปดแทแดน โอ้โห มันก็คือทรงผมฮิเมะคัทค่ะ ถ้าเจ๊ออกเสียงผิด เจ๊ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เจ๊จำได้ว่าช่วงหนึ่งน่ะ เจ๊เคยเอาหัวฟักทองมาทำทรงผมนี้ด้วย โอเค มาดูทรงผมต่อไปกันเลยค่ะ ทรงผมที่สามสิบเก้าของเรานั่นเอง ก็เป็นผมบ๊อบสั้นค่ะ เสร็จแล้วก็มีผมหน้าม้าปัดข้างดูสิคะ เก๋ๆเลย หน้าม้าปัดข้าง เดี๋ยวเราจะไปดูตัวผู้ชายเลยนะคะคุณผู้ชายของเราได้ออกโรงแล้วนะคะ ชุดแรกเดี๋ยวเจ๊จะเป็นชุดนี้เลยค่ะ แทแดน โอ้โห ดูสิคะ เหมาะกับการใส่ฤดูหนาวหรือหน้าหิมะมากเลยค่ะ ดูสิ ใส่แล้วเท่ๆ เก๋ๆ เดี๋ยวเราจะไปดูชุดต่อไปกันเลยค่ะชุดต่อไปก็คือชุดนี้ เจ๊ไม่แน่ใจว่ามันเป็นชุดแนวสไตล์แบบไหนแต่อารมณ์ก็แบบ เหมือนฤดูใบไม้ร่วง อารมณ์ประมาณนี้แหละค่ะ ก็คือใส่ไปห้องสมุดได้ เดี๋ยวมาดูชุดต่อไปเลยนะคะ เจ๊ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอันนี้มันมาใหม่หรือเปล่า หรือเป็นตัวเดิม แต่เจ๊ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ พอดีก็เพิ่งมาสังเกต แต่ถ้าเจ๊รีวิวชุดผิดตรงไหน หรืออันนี้เป็นชุดที่เคยอัปเดตไปแล้ว ก็สามารถคอมเมนต์บอกเจได้นะคะ เดี๋ยวมาดูชุดต่อไปกันเลย โอ้โห เจชอบชุดนี้มากเลยค่ะ ดูสิ อารมณ์แบบเหมือนเจ้าชายแต่ว่ามันน่าไม่ใช่แหละ โอเค มาดูทรงผมกันเลยค่ะ ทรงผมที่สามสิบเอ็ดแทแดน โอ้โห ดูสิคะ เจ๊ชอบทรงผมนี้มากเลย ได้ feel แบบอนิเมะมากเลยค่ะ มาดูทรงผมที่สามสิบสองของผู้ชายเลยนะคะ โอ้โห เหมือนโดนฟ้าผ่าเลยเนี่ย ดูสิ เดี๋ยวเรามาดูทรงผมสามสิบสามทรงผมนี้เจก็ว่ามันก็เหมือนทรงผมกับสามสิบเอ็ดค่ะ แต่แค่มันแตกต่างกันนิดหน่อย มาดูทรงผมที่สามสิบสี่โอ้โห อันนี้ปัดเป๋เลยค่ะ ทรงผมที่สามสิบห้าเจชอบทรงผมนี้มากเลยนะคะ ได้ feel แบบเจชอบมากเลยค่ะ ก็มีปัดเป๋มาบ้าง ก็มีเพียงเท่านี้แหละค่ะสำหรับเกมซากุระที่อัปเดตใหม่ แต่ถ้ามันมีอะไรอย่างอื่นที่เจยังไม่ได้รีวิว หรือว่าเจพลาดไปตรงไหน ก็สามารถคอมเมนต์บอกเจได้เลยนะคะ เดี๋ยวเจจะไปรีวิวค่ะ ก็ขอจบกันไปเป็นเพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้เราด้วยนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ไปก่อนค่ะเพื่อนๆ ไปก่อนค่ะ bye bye เจอกันคลิปหน้านะคะ bye bye ค่ะ